มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับมือนี้ทีมงานทนายรัชชานนท์ครับผมมาทำการรีวิวครับผมโฉนดแปลงนี้นะครับโฉนดในเนื้อที่ นะครับ3 งาน 29 ตารางวาครับนี่คือโฉนดของทีมงานทนายรัชชานนท์ครับ มาครับผมทำการรีวิวโฉนดแปลงนี้นะครับผมว่าโฉนดแปลงนี้มีความสวยสดงดงามตามท้องเรื่องโอระนอจังใดครับโฉนดแปลงนี้ครับมาดูครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับพี่น้องปองป่ายนะตั้งอยู่ที่นะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลท่าราชอำเภอ วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเลขที่โฉนดครับ1 2 3 5 6นั่นเองเป็นนอนะครับนส4จนี่คือ โฉนดนะเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับอันนี้คือเจ้าของคนแรกครับ ปัจจุบันเป็นทีมงานของทนายรัชชานนท์มหาราชเนื้อที่เท่าไหร่ครับมาดูครับ เนื้อที่ที่ดินประมาณใส่คำว่าประมาณได้ขน่อย3 งาน 29 ตารางวาครับ ที่ดินแปลงนี้มีความสวยสดงดงามอ่ำทองเรืองโอระนอจังไดครับผมที่ดินติดถนน นะครับผมสุรศักดิ์นะครับหน้ากว้างเท่าไหร่เบิ่งครับการวัดนะครับการวัดที่ถูกต้องนะ หน้ากว้างประมาณ10 เมตรนะครับมาทางนี้นี่คือทิศเหนือนี่เหนือใต้ออกตกนะที่ดินของเราครับทิศที่ติดกับทางสาธารณประโยชน์หรือว่าถนนสุรศักดิ์นั้นคือทิศตะวันออกนะครับผมเหนือใต้ออกตกนั่นเองครับ มาเบิ่งครับด้านกลาง ยาวประมาณ130 เมตรนะครับนี่130 เมตร ตัวนี้ก็130 เมตรพอดีครับ ด้านหลังครับ ประมาณ10 เมตรนั่นเองครับดูยังไงล่ะครับดูอัตราส่วนนะครับเขาเรียกว่ามาตราส่วน 1,000 ก็คิดไป1 เมตรนะครับนี่ก็1คิดไปเป็น10 เมตรพอดีนั่นเองครับอ่ะมาดูครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่เหมียวนะครับห้วยขยุงนะครับเจ้าของอสังหาริมทรัพย์คนใหม่ พรุ่งนี้ครับ มืออื่นนะครับทีมงานทนายรัชชานนท์จะทำโอนอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ให้แก่ครับคุณพี่เหมียวนะครับผมห้วยขยุงนะครับเป็นเจ้าของเขาได้ทำการปิดดีลหรือปิดการขายจากสำนักงานที่ดินวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับอสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณ